สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับทุกคนเคยสงสัยไหมครับผมว่าถ้าเราจะใส่ปุ๋ยในไร่มันสำปะหลังที่มีอายุ 5 เดือนขึ้นไปเรายังจะสามารถใส่ปุ๋ยในไร่มันสำปะหลังของเราได้อยู่ไหมนะครับผมอันนี้คือลักษณะของต้นมันสำปะหลังอายุ 5 เดือนนะครับผม 5 เดือนกว่าๆเดี๋ยวพี่โตจะพาไปดูข้างในกันนะครับผมข้างในครับเป็นยังไงบ้าง ลักษณะ 5 เดือนขึ้นไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็จะมีการทิ้งใบสูงๆแบบนี้นะครับผมมันสำปะหลังอายุ 5 เดือนแบบนี้นะครับผมจะสังเกตว่ารากฝอยที่เป็นรากหาอาหารนะครับผมเขาเริ่มฟอไปเยอะแล้วนะครับผมก็จะเหลือรากหลักจริงๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ารากหาอาหารของเขานะครับผมส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะ มาอยู่ตรงบริเวณส่วนนี้นะครับผมส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าปลายรากหัวนะครับผมเนี่ย รากหัวมันจะไหลลงมานี่นะครับผมแล้วพอปลายรากหัวมันอยู่ประมาณนี้นะครับผมรากหาอาหารก็เลยจะมาอยู่ตรงบริเวณนี้ซะส่วนเยอะนะครับผมโตได้ทำการ ขุดดินตรงบริเวณโคนต้นมันสำปะหลังออกนะครับผมเพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นนะครับผมว่าตรงบริเวณโคนมันสำปะหลังเนี่ย รากฝอยที่เป็นรากหาอาหารของเรานะครับ มันเหลือน้อยมากนะครับผมนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับผมก็จะกลายเป็นก็จะมีแค่หัวมันสำปะหลังแค่นั้นเองนะครับผมนี่ก็จะมีแค่หัวมันสำปะหลังที่มันอยู่ส่วนรากที่เป็นรากหาอาหารจริงอ่ะจะแทบไม่ค่อยมีเลยนะครับผมสังเกตนะฮะเหลือน้อยมากนะครับผมนี่เหลืออยู่ไม่กี่รากเอง นี่นะครับผมพี่โตไม่ได้ขุดให้ดูเยอะนะครับผมเพราะว่าไม่อยากให้มันมีผลกระทบกับหัวมันมากเกินไปคำถามที่คุยกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมว่าถ้ามันสำปะหลังอายุ
ก็มาถึง
5 เดือนเนี่ยเราสามารถใส่ปุ๋ยเคมีได้ไหมคำตอบก็คือใส่ได้นะครับผมจะกี่เดือนก็ใส่ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนอะไรเนี่ยสามารถใส่ปุ๋ยในไร่มันสำปะหลังได้หมดนะครับผมแต่ขอให้หลังใส่แล้วมีเวลาให้มันกินปุ๋ยสักอย่างน้อย 3 เดือนขึ้นไปนะครับผมแล้วค่อยทำการขุดขายอันเนี้ยจะดีที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันสำปะหลังนะครับผมเขาต้องการธาตุอาหารตลอดเวลา แล้วก็ตลอดช่วงอายุของมันสำปะหลังเลยนะครับผมแต่ว่าเราต้องคำนึงถึงวิธีการใส่ แล้วก็สูตรปุ๋ยที่เราจะใช้ด้วยนะครับผม สูตรปุ๋ยที่เราจะใช้นะครับผมให้เน้นตัวท้ายสูงๆนะครับผม โดยเฉพาะธาตุโพแทสเซียมนะครับผมสูตรปุ๋ยที่พี่โตจะแนะนำให้ใช้นะครับผมก็จะเป็นพวก0060นะครับผมเนี่ย0060ลักษณะเม็ดเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เป็นเม็ดแดงๆออกเป็น เป็นเหมือนเกล็ดผลึกนะฮะเป็นเหมือนผลึกเม็ดนะครับผมนี่ลักษณะของ0060นะครับผมถ้ามันสำปะหลังที่มีอายุเยอะๆนะครับผมให้เราเน้นตัวท้ายเยอะๆก็คือตัว0060เนี่ย จะดีที่สุดนะครับผมวิธีการใส่นะครับผมเราจะเลือกใช้วิธีการหว่านนะครับผมการหว่านเนี่ยจะเป็นวิธีการใส่ที่ดีที่สุดนะครับผมไม่ว่าเราจะหว่านอยู่บนตรงบริเวณหลังร่องหลังร่องก็คือตรงนี้นี่นะครับผม หรือเราจะหว่านตรงบริเวณท้องร่องท้องร่องก็คือตรงนี้นะครับผมสามารถหว่านได้ทั้งหลังร่องและท้องร่องเลยนะครับถ้าถามว่าหว่านแบบไหนดีที่สุดพี่โตก็มองว่าหว่านให้มันกระจายให้เต็มพื้นที่ไปเลยดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เองเขาก็มีรากหาอาหารแต่มันมีน้อยตรงนี้รากอาหารเยอะนะครับผมแต่ว่าโอกาสที่น้ำฝนจะ ไหลพัดพาให้ปุ๋ยหายไปก็มีสูงเวลาที่ฝนตกแรงๆนะครับผมก็เราก็หว่านให้มันเต็มพื้นที่ไปเลยได้ก็ยิ่งดีนะครับผมอันนี้เป็นวิธีการใส่ปุ๋ยที่ดีที่สุดนะครับผมสำหรับมันอายุ 5 เดือนขึ้นไปแบบนี้นะครับผมในวันนี้นะครับผมพี่โตก็เตรียมปุ๋ยเคมีสูตร0060 มานะครับผมเพื่อที่จะมาหว่านใส่ไร่มันสำปะหลังแปลงนี้ของพี่โตนะครับผม หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมพี่โตยังจะต้องมาใส่ปุ๋ย0060 ในไร่มันสำปะหลังของพี่โตแปลงนี้อีกนะครับผม เป็นเพราะว่าพี่โตได้ลองขุดหัวดูแล้วนะครับผมหัวเนี่ยมันใหญ่ก็จริงแต่มันสามารถใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าพี่โตจะปลูกมันเต็มปีครับผมก็คือจะให้มันเนี่ยอายุครบ 12 เดือนขึ้นไปพี่โตถึงจะทำการขุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมพี่โตลองคำนวณไม่ว่าจะเป็นความสมบูรณ์ของทรงพุ่มของใบนะครับผมรวมไปถึงลำต้น รวมไปถึง ลักษณะความชื้นของดินแล้วก็ปริมาณน้ำฝนที่จะตกต่อไป และระยะเวลาก่อนที่พี่โตจะขุดพี่โตลองคำนวณไว้หมดแล้วนะครับผมว่าสามารถใส่ปุ๋ยเคมีได้นะครับผม ก็ สามารถใส่ปุ๋ยเคมีได้แล้วก็สามารถ ขยายหัวให้มันใหญ่ขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผม ก็นี่ก็เป็นเหตุผลที่พี่โตมาใส่ปุ๋ยเล้งหัวในวันนี้นะครับผมแล้วทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมว่าการใส่ปุ๋ยของพี่โตเนี่ยมันสำปะหลังเขาจะไม่ได้กินนะครับผมทุกคนดูรากนะฮะรากพวกนี้เป็นรากหาอาหารหมดเลยนะฮะเนี่ย รากใหม่ๆอย่างเงี้ย นี่นะครับผมเยอะแยะเลยนี่นะครับผมเยอะแยะเลย แต่ก็จะมีบางอันที่มันฟอไปนะครับผมเนี่ยอย่างอันนี้เขาก็ฟอไปก็ไม่เป็นไรเพราะถึงอันนี้ฟอแต่นี่อันนี้เขาก็ยังหาอาหารได้อยู่เห็นไหม นี่ยังหาอาหารได้อยู่เพราะฉะนั้น รากพวกนี้มันยังมีอยู่เยอะเต็มหมดเลยในบริเวณพื้นที่มันสำปะหลังของพี่โตแปลงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้น เรื่องการที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วพืชจะไม่ได้กินอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมพืชจะได้กินธาตุอาหารที่พี่โตใส่ไปเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่า รากเนี่ยเยอะแยะเลยเดี๋ยวพี่โตให้ดูอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆเลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยรากอาหารสวยๆเยอะแยะเลยเนี่ย ถึงว่ามันสำปะหลังจะอายุ 5 เดือนกว่าไปแล้วนะครับผมเนี่ยรวมๆ6 เดือนแล้วแต่รากอาหารยังอยู่อีกเยอะแยะเลยนี่นะครับผม เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมพี่โตจะทำการใส่ปุ๋ยเคมี ในไร่มันสำปะหลังของพี่โตแปลงนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมว่าพี่โตเนี่ยใส่แบบไหนนะครับผมจะว่านไปตรงหลังร่องแบบหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะว่าน จะหว่านไปตรงท้องร่องนะครับผมแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นแบบที่3เลยก็ได้ก็คือพี่โตจะใช้วิธีการหว่านไปทีละหลายๆร่องนะครับผมพี่โตจะทำให้ดูประมาณ3แบบนะครับ อันนี้ก็คือการหว่านแบบหลังร่องนะครับผมปุ๋ยเคมีก็จะมาอยู่ตรงบริเวณหลังร่องตรงตามบริเวณโคนมันอะไรพวกนี้เยอะเลยนะครับผมแต่บริเวณท้องร่องพวกนี้ก็จะมีเหมือนกันเห็นไหมฮะ ก็จะมีเม็ดปุ๋ยเหมือนกันแต่มันจะน้อยกว่า ตรงบริเวณแถวหลังร่องนะครับผมตรงนี้ตรงท้องร่องจะน้อยกว่านะครับผม ก็วิธีนี้นะครับผมจะเหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงเม็ดปุ๋ยอ่ะมันมาอยู่ตรงนี้มากนะครับผม น้ำฝนอ่ะมันก็จะพัดพาปุ๋ยของเราหายไปนะครับผมแต่พอเราเอาเม็ดปุ๋ยมาไว้ตรงนี้ ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะครับผมแต่ว่าฝนอ่ะมันก็จะพัดพาปุ๋ยไปหายไปได้น้อยกว่านะครับผม นี่ความสูญเสียมันจะน้อยกว่านะครับผมถ้าเราหว่านแบบนี้ถ้าเป็นพื้นที่ลาดชันนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะมาทำตัวอย่างที่2ให้ดูนะครับผมนั่นก็คือการหว่านตรงท้องร่องแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าปุ๋ยเคมีที่เราหว่านตรงบริเวณท้องร่องเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ครับผม นี่ปุ๋ยเคมีที่เราหว่านลงมานะครับผมเขาก็จะอยู่ตรงบริเวณท้องร่องนี่ซะเป็นส่วนเยอะนะครับผม นี่ครับผมส่วนตรงบริเวณโคนมันสำปะหลัง ไม่มีเลยเห็นไหมฮะนี่ไม่มีเลยนะครับผมไม่มีเม็ดปุ๋ยเลย วิธีการหว่านแบบนี้นะครับผมเหมาะสำหรับพื้นที่ที่เสมอนะครับผมไม่มีความลาดชันนะครับผมการหว่านแบบนี้ พืชจะได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่ารากหาอาหารส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมพออยู่ตรงบริเวณนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะทำให้มันสำปะหลังของเราสามารถกินธาตุอาหารได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็คือเอาไปส่ง ถึงปากรากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่3กันนะครับผมวิธีที่3เนี่ยพี่โตก็จะหว่านไปทีละหลายๆร่องนะครับผม การหว่านด้วยวิธีที่3นะครับผมพี่โตเมื่อกี้นี้นะครับผมพี่โตสามารถหว่านได้ถึง4ร่องเลยนะครับผม4ร่อง4ร่องก็คือร่องนี้ ร่องนี้ ร่องนี้แล้วก็ร่องนี้นะครับผมร่องที่4ก็คือเราจะเดินร่องนี้นะครับผม แล้วก็หว่านสาดไปร่องนี้2ร่องหว่านสาดมาร่องนี้2ร่องนะครับผมเท่ากับว่าการหว่านครั้งนี้ การหว่านปุ๋ยในครั้งนี้ได้ทั้งหมด4ร่องนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเม็ดปุ๋ยกันบ้างนะครับผมว่าเม็ดปุ๋ยที่เราหว่านไปร่องที่4เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ก็เป็นร่องที่4นะครับผมที่พี่โตหว่านสาดเข้ามานี่นะครับผม จะสังเกตว่าร่องที่4เนี่ย ตรงบริเวณหลังร่องนี้เขาก็มีเม็ดปุ๋ยที่เราสาดเข้ามาถึงนะครับผมจริงๆไม่ได้มาสาดมาถึงร่องที่4นะครับผมเนี่ยพี่โตสาดเลยมาถึงร่องนี้ก็ยังมีนะครับผมเนี่ยข้ามมาอีกร่องหนึ่งก็ยังมีเศษเม็ดปุ๋ยมาให้เห็นนะครับผมนี่ข้ามมาถึงร่องนี้อีกร่องหนึ่งก็ยังมีอยู่นะครับผมแต่ก็น้อยนะครับผมแต่ว่าเวลาที่เรานับเนี่ยเราจะนับแค่ร่องนี้ก็คือร่องที่4ก็พอนะครับผม แต่ก็ถือว่าหว่านแรงมาได้ยันนี้เลยนี่นะครับ อันนี้คือเม็ดปุ๋ยที่เราได้นะครับผมก็จะกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยทั้งบริเวณ ท้องร่องแล้วก็หลังร่องนะครับผมนี่หลังร่องก็จะมีนี่นะครับผม นี่แล้วหลังร่องนี้เขาก็จะมีรากหาอาหารรออยู่แล้วเห็นไหมฮะ นี่รากหาอาหารเพียบเลยเดี๋ยวพอปุ๋ยละลายตัวรากพวกนี้ก็จะได้กินธาตุอาหารที่เราให้ไปเลยนะครับผม นี่ ก็วิธีการหว่านแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมได้ทีละ หลายร่องเลยจริงๆจะว่านับ4ร่องก็ไม่ถูกครับผมเพราะว่า ร่องนี้ก็มาถึง ถ้านับจริงๆอาจจะได้ถึง6ร่องเลยนะครับผมถ้าตั้งใจหว่านแรงๆน่าจะได้ถึง6ร่องเลยนะครับผม ก็แต่ว่าก็ต้องดูสภาพของใบมันสำปะหลังด้วยนะครับผมที่มันสามารถหว่านได้หลายๆร่องเนี่ยเป็นเพราะว่าใบมันสำปะหลังของพี่โตเนี่ยมันอยู่สูงนะครับผมพออยู่สูงเนี่ยมันทำให้เราหว่านได้ไกลนะครับผม เรียกว่าสามารถ หว่านได้ครั้งละเกือบ6ร่องเลยนะครับผม ก็ง่ายดีนะครับผมวิธีนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ